สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับผมมา ต่อ control นะครับ สาเหตุที่ต่อพ่วง2ตัวนี่นะครับตัวนี้คือของดันหน้านะครับ <coughs> โดยที่ผมใช้นะครับปั๊มไฮดรอลิกด้านหน้า นะครับ มี pressure 2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งไปสาย power ตัวหนึ่งไปสาย ด้านหน้านะครับและทีนี้ <coughs> เผอิญปั๊มแช่ในเนี้ย ของผมนะครับเวลามันร้อนมันเกิดการ หางตกนะครับเวลาไถไปมันร้อนหางตกผมก็เลย ไม่ซ่อม <coughs> นะครับผมรื้อแล้วหลายรอบแล้วผมก็ไม่ซ่อม นะครับไม่ได้รื้อออกมาซ่อมผมก็เลยต่อ control ตัวนี้นะครับต่อแยก ออกจากตัว T นะครับของ control ตัวแรกตัวที่1นะครับ ต่อสายนะครับมาเข้า P ของตัว control ตัวที่2นะครับซึ่ง control ตัวนี้เป็น control ยกหางนะครับ แล้วก็ออกนะครับ ออกลงใส่ตรงไหนก็ใส่ตรงฝาไฮนะครับฝาตัวนี้ที่จะใช้ กับ ด้านหน้าหรือ power ก็ได้นะครับ ที่สำหรับปั๊มแช่แต่ปั๊มแช่ผมมันน่าจะเสียนะครับ ผมก็เลยใส่ปั๊มด้านหน้าเลยนะครับทดสอบการยกหางนะครับ กด control นะครับ หางขึ้นนะครับ หางขึ้น แต่ถามว่าตกไหมก็ นี่ตกนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะรั่วนะครับผมอุดไม่ดีเพราะใช้ตะกั่ว อุดนะครับตรงแท้ง ตรงท่อแป๊บไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ หางก็เลยลั่นแต่ก็ใช้งานได้ครับผมคิดว่า หรืออาจจะเป็นเพราะ control ตัวนี้ ตัวใหม่นะครับซื้อมาใหม่ อาจจะเป็น หลายปัจจัยครับแต่ว่าผม ว่าน่าจะใช้งานได้ดีเลยไม่ต้อง นะครับตัวนี้คืออะไรครับ เลยไม่ต้องไปรื้อฝาไฮเลยนะครับไม่ต้องไปรื้อแล้วก็ไม่ต้องไป ถอดนะครับ ตอนนี้ยกขึ้นนะครับกดมาหน้ายกหางขึ้น ครับก็หางยกสุดเลย ก็ถือว่าดัดแปลงใช้งานครับเอาเวลาเอาหางลงครับดันเข้าไปข้างหลังปื๊ด ลงสุดนะครับ โอเค